ดั้งเดิม ยายอายุเท่าไหร่เนี่ย
จะ70แล้ว
70แล้ว
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง70เกือบละ
เกือบแล้ว
ดั้งเดิม ดูความเก่าดูที่งอบนะครับ ดูที่งอบได้ <laughs> ดูความเก่า เห็นไหมครับ คนสมัยก่อนนี่เขาจะถนัด
จ้ะ
นะฮะถนัดนะครับดำไปเนี่ย ไม่มีล้มไม่มีเอียงไม่มีล้มเลยนะฮะนะครับ เนี่ยคนสมัยก่อนนะครับ ไม่ค่อยเห็นภาพแล้วครับสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นภาพแล้วนะครับเนี่ยนะฮะไม่ค่อยเห็นภาพแล้ว
ทำเก่งจังละ
นี่ไม่ค่อยเห็นภาพแล้ว <laughs> เนี่ยนาน
จะถ่ายด้วยใช่ไหม
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้มาเอง แล้ววันนี้
สองอัน
วันนี้อาจารย์ปัญญามาเองด้วยอ๋อมาเองเลยนะมาเองเลยมาให้กำลังใจด้วย มาลงมือด้วยครับ <laughs> ลงมือด้วยไม่ได้ให้กำลังใจอย่างเดียว ทำให้ดูด้วยอ่ะนะครับ